กับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวในคลิปนี้เรา มาดูเรื่องการลักลอบหนีเข้าเมืองของชาวเมียนมานะฮะซึ่งในช่วงนี้นะครับแถว จังหวัดตากอำเภอแม่สอดและอำเภอแม่ละมาดนะครับฝั่งประเทศเมียนมาแถวเมียวดีนะครับก็มีการเกิดโรคระบาดของอหิวาตกโรคนะครับก็ในคลิปนี้นะครับก็จะนำเสนอข่าวที่มีคนไทยนะครับลักลอบ ชาวเมียนมานะครับลักลอบหนีเข้าเมืองมานะครับ ก็ก่อนที่ท่านจะไปรับฟังคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามโกวิทย์สะกิดข่าว 1ไว้ด้วยนะครับเพื่อท่านผู้ชมจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆรวมไปถึงทีมเครือข่ายสกิดข่าวทุกๆช่องไว้ด้วยนะครับเพื่อท่านผู้ชมจะได้รับรู้ข่าวสารและก็มีสาระใหม่ๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของข่าวกันนะครับว่าการพาคนต่างด้าว คือหรือว่าลักลอบเข้าเมืองนะฮะก็จะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดกันเลยนะครับ เมื่อเวลา 20 นาฬิกามีรายงานว่าในช่วงที่สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคอหิวาตกโรคตามแนวชายแดนจังหวัดตากด้านอำเภอแม่สอดและอำเภอแม่ละมาดนั้นนะครับหน่วยเฉพาะกิจราชมนูอำเภอแม่สอดก็ได้สั่งการให้ทหารเข้มงวดกวดขันในการเข้าออกตามแนวชายแดนไทยเมียนมานะครับ ซึ่งก็จะลาดตระเวนตามจุดผ่อนปรนและจุดอื่นๆนะฮะเพื่อป้องกันไม่ให้มีการลักลอบเข้าเมืองเกิดขึ้นนะฮะเพราะเกรงว่าอาจจะนำโรคระบาดเข้ามาอย่างประเทศไทยนะครับ ล่าสุดนะฮะ ขณะที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจราชมนูอำเภอแม่สอดจังหวัดตากโดยกองร้อยร433ได้จัดกำลังพลลาดตระเวนอยู่นั้นนะครับก็ได้ตรวจบริเวณ บ้านท่าอาจหมู่ที่3ตำบลแม่สายลวดอำเภอแม่สอดก็ได้พบหญิงไทยคนหนึ่งนะฮะขับรถยนต์ทะเบียนจังหวัดตาก ซึ่งมีท่าทางพิรุธนะครับจึงได้ทำการสกัดจับตรวจสอบภายในรถยนต์นะครับก็พบชาวเมียนมาจำนวน3คน แบ่งเป็นชาย2คนผู้หญิง1คนนะฮะพร้อมสัมภาระที่อยู่ท้ายรถยนต์นะครับ จึงขอตรวจสอบเอกสารบุคคลนะฮะก็ทราบว่าไม่มีเอกสารการเข้าเมืองใดๆนะครับจึงควบคุมตัวและจับกุมชาวเมียนมา3คนนะครับในข้อหาเป็นบุคคลต่างด้าวอยู่ในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาตและก็ลักลอบเข้าเมืองนะครับส่วนหญิงไทยนะฮะที่นำชาวเมียนมาเข้ามาอย่างประเทศไทยนะฮะก็ถูกข้อกล่าวหาซ่อนเร้นหรือช่วยเหลือ ด้วยประการใดๆเพื่อให้คนต่างด้าวเข้าเมืองผิดกฎหมายรอดพ้นจากการจับกุมพร้อมของกลางเป็นยานพาหนะรถยนต์ดังกล่าวนะครับ นั่นก็เป็นข่าวนะครับที่เอามานำเสนอให้กับท่านผู้ชมได้รับฟังกันนะครับ ซึ่งก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ ในช่วงนี้ที่เมียวดีที่ประเทศเมียนมานะครับ ก็เกิดโรคระบาดอหิวาตกโรคอยู่นะครับ ซึ่ง ในการเข้มงวดของเจ้าหน้าที่ของไทยนะฮะก็ได้ออกลาดตระเวนได้ สั่งการ ไปยังหน่วยทหารนะครับ ให้เข้มงวดกวดขันนะครับ รวมไปถึง ห้าม ให้ ชาวเมียนมานะครับ เข้ามายังประเทศไทยนะครับ เพราะว่ามันยังอยู่ในช่วงสถานการณ์โรคระบาดนะครับ ก็คงจะ เป็นเดือนนะฮะกว่าจะ โรคระบาดจะหายไปนะครับ ตอนนี้ก็ทาง ประเทศไทยเองนะครับ ก็ได้ ส่งยานะครับไป ช่วยเหลือนะครับ ก็ ตอนนี้นะฮะใน สถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องโรคระบาด ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่อง ของว้าแดงนะครับ ตามแนวชายแดนฝั่งประเทศเมียนมานะครับ ก็ตอนนี้กำลังมีปัญหากันอยู่นะครับ ก็ ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกมาคุยกันบ้างนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมนะฮะที่ติดตามโกวิทย์สะกิดข่าว 1นะฮะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่ กดไลค์กดติดตามให้แล้วต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับในคลิปนี้โชคดี มีความสุขร่ำรวย และขอให้เที่ยว ปีใหม่ กันอย่างสนุกนะฮะ แล้วก็ ขอให้เดินทางโดยปลอดภัยกันทุกๆท่านนะครับ สำหรับในคลิปนี้ขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ